บรรยากาศนะครับทุกคน บรรยากาศสวยๆครับ นี่ก็เป็นเรา นักตกปลาคนเกาหลีนะครับ ตกชิงหลิวนะครับ ปลาขั้นเบ็ดขั้นเห็นไหม ว่าเป็นยาวเป็นสิบเมตร นี่ขั้นหนึ่ง นี่ครับ รถเยอะๆเนี่ยใช่หมดนะครับ คนที่เขามาตกปลานะครับ ถ้าเป็นคนไทยผมจะไปยืน ถ่ายใกล้ให้ดูอยู่ อยากให้ดูคันเบ็ดของเขาครับ คนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบคันครับ คนหนึ่ง เรียงหน้ากระดาน นี่เป็นคนเกาหลีครับ เลยไม่กล้าเข้าไป คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ยาวเป็นสายเลยครับ คนตกปลา ส่วนมากก็มีแต่คนสูงอายุนะครับ ส่วนวัยรุ่น คนหนุ่มวัยทำงานก็จะตก เป็นคันเหยื่อปลอมนะครับ ตกเป็นคันหยดน้ำ คันสปรินท์ ส่วนคนมีอายุสูงอายุหน่อยก็จะตกเป็นคันชิงหลิวนะครับ บรรยากาศสวยงามครับทุกคน ครับมันเป็นแลนด์มาร์คของเขานะครับ เป็นแลนด์มาร์ค จุดถ่ายรูปจุดชมวิวนะครับ